สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกันเรามาเรียนคำศัพท์ก่อนค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ Cap หมวกแก๊ป Map แผนที่ Tap ก๊อกน้ำ CAP cap หมวกแก๊ป MAP map แผนที่ TAP tap ก๊อกน้ำ ตอนนี้ได้เวลาทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 6 ค่ะ เราจะมาเขียนตัวอักษรที่ถูกต้องลงในช่องว่างแล้วเราก็จะหัดอ่านค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีและเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ